อีกสักเรื่องหนึ่งต้อนรับการเปิดประเทศน้องไบรท์
ค่ะ
เมื่อคืนนี้4 ทุ่ม ตำรวจท่าใหม่จันทบุรี นำกำลังกว่า50 นายบุกเข้าตรวจสอบปาร์ตี้วันเกิดอีกแล้ว
ที่โรงแรมอารมณ์ศิลป์รีสอร์ทอยู่ที่ตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่ค่ะ
นั่นไง
สายลับแจ้งไปวัยรุ่นชายหญิงมาเปิดห้องพักจัดปาร์ตี้งานวันเกิด แล้วก็มั่วสุมเสพยาเสพติดนะคะ ไปถึงเนี่ยรีสอร์ทอยู่ริมถนนสายเฉลิมบูรพาชลทิศเลียบชายทะเลหาดเจ้าหลาวเป็น10 คนเลยค่ะกำลังนั่งดื่มกินอยู่หน้าห้องพักเจ้าหน้าที่กระจายกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้น
แม่
วัยรุ่นแน่นอนเห็นเจ้าหน้าที่วงแตกนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ล้อมเอาไว้ก็จับได้ทั้งหมดบางคนก็เมาก็ดูงงๆเนี่ยค่ะ
นี่ มาครบใช่ไหมยาเสพตรงยาเสพติดเนี่ย
ยาอียาเคตกอยู่บนพื้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีนะคะแล้วก็ยาเสพติดบางส่วนเนี่ยถูกโยนทิ้งข้างๆห้องพักเจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ย27 คนเป็นผู้ชาย17ผู้หญิง10 คนค่ะ ในตัวบางคนนี่เจอยาอีกับยาเคด้วยนะคะแล้วก็ที่ตกอยู่ตามพื้นเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย17 เม็ด
นี่ก็เหน็ดเหนื่อยแทนเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกันนะน้องไบร์ท
ค่ะ
ไม่หยุดไม่หย่อนกันจริงๆวันเกิดเนี่ยปาร์ตี้เนี่ยบ่อยกันเหลือเกินเนี่ยนะฮะ แม่